วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ในบูชาขอบพระคุณในวันนี้ เราฟังพระวจนะของพระเจ้าจากหนังสือวิวรณ์ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ วิวรณ์นั้นมีทั้งหมด ยี่สิบสอง บท ที่จอห์นอัครสาวก ได้ประพันธ์ขึ้น เพราะว่าได้เห็นนิมิตที่พระเยซูคริสต์เผยแสดงพระองค์กับจอห์นที่เกาะพัทมอส และในช่วงเวลาช่วงนั้นท่านอายุ เก้าสิบห้า ปีนะครับ ได้ทำนายถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้น ที่องค์พระเยซูคริสต์นั้นจะมาพิพากษาลงโทษและเสด็จกลับมาครั้งที่สอง ในหนังสือวิวรณ์นั้นเป็นพระคัมภีร์ที่ เข้าใจยากนะครับ แต่ว่าก็มีนัยยะที่สำคัญที่สุด เพราะว่าใช้ทุกคำนั้นเป็นสัญลักษณ์ และเราเองก็ไม่ได้ เข้าใจถึงมากมาย แต่ก็พระเจ้าได้ส่องสว่างโดยทางพระจิตเจ้าทำให้เราได้รู้อย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตของเรากับความรอดของเราในอนาคตนะครับ วันนี้ด้วยความจริงเราฟังพระวจนะของพระเจ้าในบทที่ ยี่สิบ จากวิวรณ์ แต่ถ้าว่า เราต้อง เรียกว่าเท้าความและเข้าใจเรื่อยมานะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับ แม้ว่าเป็นสิ่งยาก แต่ว่าอยากจะ อธิบายให้ฟัง แม้เราจะไม่เข้าใจตอนนี้ แต่ก็เชื่อว่าเราฟังแล้วฟังอีกอ่านแล้วอ่านอีก พระจิตเจ้าจะนำทางเราให้เรามั่นใจ และก็เราสามารถที่จะก้าวไปสู่ความรอดของเราได้นะครับ เมื่อเรา ได้อ่านบทที่ สิบเก้า นะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องการสรรเสริญนมัสการพระเจ้า ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจที่สุดสำหรับผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้านะครับ คำสรรเสริญเป็นการตอบสนองต่อพระเจ้าด้วยความรู้สึกจากใจจริงของเรา ยิ่งเรารู้จักพระองค์ดีขึ้น และได้เห็นพระองค์ในสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำมากขึ้น เราก็ยิ่งตอบสนองด้วยการนมัสการพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีนะครับ การสรรเสริญนมัสการพระเจ้านั้น จึงเป็นหัวใจที่แท้จริงของเราคริสตชน เราจงนมัสการพระเจ้าผู้เดียวนะครับ ที่เราได้รับพระบัญญัติ <coughs> เป็นประการแรกก็คือเรื่องนี้ทีเดียวนะครับ ผู้คนเป็นอันมากในสวงสวรรค์ก็ร้องเพลงสรรเสริญนมัสการพระเจ้า เพราะว่าเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ และเราจะเห็นภาพของผู้อาวุโส ยี่สิบสี่ ท่าน นะครับที่เราเคยได้ฟังมาแล้วร่วมร้องเพลงสรรเสริญนมัสการพระเจ้าอันนี้จึงเป็นจุดสุดยอดนะครับจุดสุดยอดของประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินั่นก็คือการพิพากษา คนชั่วคนได้ทำบาป และจะเกี่ยวกับเรื่องงานฉลองเลี้ยงสมรสของพระเมสสโปดกพระเมสสโปดกนี่คือใครก็คือพระเมสสิยาก็คือพระผู้ไถ่ก็คือพระเยซูคริสต์ ร่วมกับเจ้าสาวของพระองค์ เจ้าสาวคือใครเจ้าสาวก็คือพระศาสนาจักร พระศาสนาจักรคืออะไรพระศาสนาจักรก็คือ ผู้ที่มีความเชื่อและมีความ ซื่อสัตย์ จากทุกยุคทุกสมัยนะครับความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าสาว แตกต่างกันอย่างมากนะครับกับ เครื่องแต่งกายอันหรูหราฟู่ฟ้าของ หญิงโสเภณีในพระคัมภีร์ใช้สัญลักษณ์อันนี้นะครับซึ่งเราได้ข้ามบทนี้ไปไม่ได้อธิบายนะครับเครื่องแต่งกายของเจ้าสาวนั้นก็คือ ความชอบธรรมของประชากรของพระเจ้าเก่าคือพวกเราแต่ละคนนี่แหละ ที่เป็นสมาชิกของพระศาสนาจักรและเราได้ ปฏิบัติตาม พระบัญชาของพระเจ้านะครับร่วมพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆโดยความเชื่อ นะครับนี่เป็นการสะท้อนถึงเราได้ตอบสนองพระกรณียกิจของพระเยซูคริสต์ที่ ช่วยเราให้รอดเป้าหมายชีวิตของเรามีอย่างเดียวนั้นก็คือไปสู่ความรอดนะครับทูตสวรรค์ไม่ได้ยอมรับการหมอบกราบนมัสการพระองค์ ดังที่ จอห์นได้บรรยายเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้เดียว สมควรได้รับการนมัสการเราทั้งหลายเช่นเดียวกันนะครับกับจอห์นฉะนั้นการที่เรา หมอบกราบภายนอกอย่างเดียวนั้น ถ้าไม่ได้มาจากใจก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับฉะนั้นเราต้องทำทุกอย่างมาจากดวงจิตดวงวิญญาณของเรานะครับก็คือเรานมัสการพระเจ้า ด้วยพระอานุภาพของพระองค์พระเยซูคริสต์คือศูนย์กลาง ของ การเผยแสดงขององค์พระผู้เป็นเจ้าและแผนการไถ่บาปของพระองค์นะครับ การอธิบายเช่นนี้ก็ดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ยากที่จะเข้าใจแต่ว่านี่เป็นบัญชาของพระเจ้ามาอย่างเรา และการตัดสินครั้งสุดท้ายในชีวิตของเรานะครับในปลายปลายบทที่สิบเก้ายังพูดถึง บึงกำมะถันซึ่งหลายคนว่าบึงกำมะถันคืออะไรบึงกำมะถันนั้นก็คือเป็นปลายทางสุดท้ายของคนที่ทำชั่วทำบาปนะครับ และบึงกำมะถันนี้ก็จะแตกต่างจากขุมนรกนะครับที่กล่าวถึง ไว้เหมือนกันก็คือจะต้องเผาผลาญแต่ว่าพ่อก็ คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กำลังจะพูดถึงเกี่ยวกับไฟชำระ ที่เราจะต้อง ชำระดวงจิตดวงวิญญาณของเรานะครับและเราเองนั้น พ่อได้บอกหลายครั้งอยู่เหมือนกันว่า เราต้อง การทำความดีในโลกนี้นั้นแม้ไม่มีใครเห็นแต่พระเจ้าได้บันทึกเอาไว้ ใน หนังสือ หนังสือม้วนที่จะต้องคลี่ออกมาเป็นวันพิพากษากล่าวคือทุกคนนั้นแหละที่อยู่ในโลกนี้ก็จะได้รับการบันทึกของเรื่องราวของชีวิตนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้กับเราอย่างมากก็คือ การทำความดีแม้ไม่มีคนเห็นเราอย่าไป ตกใจว่าทำไมเราทำความดีแล้วเราจะได้รับการตอบสนองหรือไม่นะครับอันนี้ เราจะได้รับการตอบสนองอย่างแน่นอนทีเดียว วันนี้พอเราอ่านบทที่ยี่สิบนั้นเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการทำนายระยะเวลา หนึ่งพัน ปีช่วงพันปีคืออะไรอันนี้ก็เข้าใจยากนะครับผู้คนก็มักจะเรียกพันปีนี้ว่า สหัสวรรษนะครับหรือมิลเลนเนียม ซึ่งมาจากคำว่า หนึ่งพัน ในภาษาลาตินนะครับมิลเลนเนียม นักวิชาการทางพระคัมภีร์นะครับก็มีความเห็นแตกต่างกันในคำว่าพันปีนั้นจะมาเมื่อไรเกิดขึ้นอย่างไรมีลักษณะอย่างไรนะครับแนวคิดหลักๆสามประการและทัศนะ แตกต่างกันไปสามอย่างนะครับก็คืออันที่หนึ่งนั่นก็คือ ทัศนะเกี่ยวกับหลังยุคพันปีอะไรจะเกิดขึ้นทัศนะที่สองก็คือทัศนะก่อนยุคพันปีอะไรจะเกิดขึ้น และ ทัศนะอีกทัศนะหนึ่งก็คือการที่ไม่มียุคพันปีนะครับก็เป็นการที่อย่างที่พ่อบอกก็เข้าใจยากนะครับต้องขอพระคุณของพระจิตเผยแสดงให้เราเข้าใจนะครับทัศนะ หลังยุคพันปีนั้น เชื่อตามตัวอักษรว่าเป็นช่วงว่า เป็นช่วงเวลาพันปีจริงๆ เป็นพันปีแห่งสันติสุขบนโลกนี้ซึ่งพระเยซูคริสต์นำเข้ามาเมื่อสิ้นสุดพันปีแล้วซาตานก็จะถูกปล่อยออกมาอีกครั้งหนึ่งและพระเยซูคริสต์ก็จะเสด็จกลับมาพิชิตสั่งซาตาน และจะครอบครอง อยู่เป็นนิจนิรันดร์นะครับการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์นี่แหละ จะเป็น จะเกิดขึ้นช่วง จะขึ้นหลังช่วงพันปีนะครับหลังช่วงพันปี และทัศนะที่สองก็พูดถึงว่าก่อนยุคพันปีนั้น ก็ถ้าเชื่อตามตัวอักษรก็เป็นช่วงเวลาพันปีจริงๆ แต่เชื่อว่าการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์นั้น จะเป็นจุดเริ่มต้น ของการครอบครองพันปีของพระองค์นะครับก็คือพระองค์จะจะมาปกครองพระองค์เป็นกษัตริย์สากลจักรวาลอยู่แล้วนะครับและครอบครองนี้จะเกิดขึ้นก่อนการกำจัดซาตานในช่วงสุดท้ายส่วนอีกทัศนะหนึ่งนักพระคัมภีร์ก็บอกว่าไม่มียุคพันปีเข้าใจว่ายุคพันปีนั้นเป็นเพียงสัญลักษณ์ ของช่วงเวลาการเสด็จสู่สวรรค์ ของพระเยซูคริสต์และการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระองค์นะครับพันปีนี้จะเป็นการครอบครองของพระเยซูคริสต์ในใจของผู้ที่มีความเชื่อ และพระศาสนาจักรของพระองค์ด้วยเหตุนี้ ยุคพันปีนี้จึงเป็นอีกคำกล่าวหนึ่งที่หมายถึงยุคของพระศาสนาจักรยุคนี้จะสิ้นสุดลงไปเมื่อเวลาพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาเป็นครั้งที่สอง ดังที่พ่อบอกพระคัมภีร์นั้น เป็นคำ พยากรณ์คำทำนายในบทสุดท้ายหมายถึงวิวรณ์เนี่ยนะครับเป็นหนังสือสัญลักษณ์ต่างๆวันนี้จอห์นก็ได้ กล่าวถึงการทำนายอยู่หลายๆข้อทีเดียว พ่อก็เลยอยากจะนำให้เรามาติดต่อติด ไตรตรองอย่างดีทีเดียวในสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คืออยากจะ สอนเราก็คือชีวิตของเรานั้นจะต้องจบลงแน่ นะครับแล้วก็ซาตานก็จะพินาศแน่ และก็การพิพากษาผู้ตายนั้นก็จะเกิดขึ้นแน่นอน ฉะนั้นบุคคลที่เจริญชีวิตมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่าง ลึกซึ้งบุคคลพวกนี้จึงมีความมั่นใจนะครับเพราะว่าชื่อของเขาได้รับการบันทึกไว้แล้วในสมุดแห่งสวรรค์นะครับฉะนั้นเราแต่ก่อนนั้นเคยมีภาพยนตร์เรื่องพิภพมัจจุราชอะไรซึ่งก็นำมาฉายหลายครั้งก็มีการเปิดบัญชีบันทึกต่างๆนี่ก็เป็นภาพที่แสดงออกพ่อมั่นใจว่า ศาสนาทุกศาสนาสอนเรื่องนี้ชีวิตหลังความตายนั้น อาจจะต้องมีการพิพากษามีการชั่งน้ำหนักระหว่างความดีกับความชั่วทั้งหลายทั้งปวงทางพุทธศาสนานั้น มักจะเน้นเรื่องกรรมนะครับ เรื่องกรรมเรื่องการทำบุญ เรียกว่ากรวดน้ำเนี่ยภาษาทางพุทธนะครับส่ง ความดีอธิษฐานภาวนาสำหรับผู้ล่วงลับ ฉะนั้น เราก็ ถ้าถ้าเราไม่เชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายถึงชีวิตอมตะชีวิตนิรันดรเราจะมาสวดภาวนา สำหรับและคิดถึงผู้ล่วงลับทำไม ก็เพราะว่าเป้าหมายชีวิตของมนุษย์นั้นก็คือ ความรอดเท่านั้นเอง ทุกศาสนาสอนเรื่องนี้เราต้องนำวิญญาณของเราไปสู่ความรอดให้ได้แต่วิธีการอธิบายวิธีการสอนนั้นต่างกัน แต่ว่าเป้าหมายนั้นก็คือไปสู่จุดเดียวกันนั่นก็คือสวรรค์นิรันดรวันนี้ในพระคัมภีร์จึงพูดถึงเรื่องสวรรค์มากมายทีเดียว และถ้าเราจะอ่านต่อไปนะครับก็วิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ด ก็จะพูดถึงการสร้างทุกสิ่งขึ้นมาใหม่กล่าวคือเจรูซาเล็มใหม่นะครับแล้วก็บทสุดท้ายก็จะกล่าวถึงเรื่องแม่น้ำแห่งชีวิตฉะนั้นชีวิตในโลกนี้เราจึงหาความเที่ยงแท้แน่นอนอะไรไม่ได้เด็ดขาดนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมั่นคงให้ได้และยึดมั่นให้ได้นั่นก็คือสวรรค์สวรรค์หลายคนก็ถามว่าเป็นสถานที่หรือก็ไม่ใช่นะครับเป็นสภาวะที่จิตวิญญาณของเราเข้าเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้เป็นเจ้า นะครับนั่นก็คือ อ่าสวรรค์ภาษาจีนถ้าใครรู้ภาษาจีนนั้นจะลึกซึ้งมากเลยนะครับ อ่า ภาษาจีนคำว่าท้องฟ้า แปลว่าอ่านว่าเทียน เทียนแปลว่าฟ้า แต่ว่าเทียนจู่ ซึ่งเหนือชั้นสวรรค์ขึ้นไปอีก ยิ่งใหญ่กว่าสวรรค์อีกนั่นก็คือ พระเจ้า ฉะนั้นจึงใช้คำว่าเทียนจู่ นั่นก็คืออมตะนิรันดร์กาลเป็นอัลฟากับโอเมก้าตลอดกาลนิรันดร นี่แหละคือเป้าหมายที่ชีวิตของบุคคลหนึ่งเมื่อเดินทางผ่านพ้นในโลกนี้ไปแล้วเราก็ต้องเข้าไปสู่ความเป็นอมตะมีความสัมพันธภาพเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้านะครับ เมื่อวานนี้ได้อ่านข้อความสั้นๆที่พระคุณเจ้าวีระได้แปลจากภาษาอังกฤษนะครับก็น่าสนใจมากทีเดียวเวลาพระเจ้าสร้าง ปลาก็ให้คู่กับน้ำ นะครับถ้าเกิด ปลาขาดน้ำไป ก็ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างก็จบชีวิตจบลงนะครับ และก็เวลาพระเจ้าสร้าง นกในอากาศ นกก็ต้องคู่กับที่โบยบินอยู่ในสวงสวรรค์ในอากาศแต่สิ่งหนึ่งก็ถ้าอากาศไม่มีนกก็บินไม่ได้ชีวิตก็จบไปนะครับแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่พ่อจำไม่ได้ที่สำคัญสุดเวลาพระเจ้าสร้างมนุษย์นั้นพระองค์สร้างตาม ภาพลักษณ์ของพระองค์เวลาพระองค์สร้างสัตว์ต่างๆพระองค์ก็ให้มีแผ่นดินถ้าไม่มีแผ่นดินสัตว์ต่างๆนั้นก็สูญสิ้นไป แต่เวลาพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาพระองค์สร้าง ให้เป็นฉายาลักษณ์กับพระองค์ ก็คือเหมือนกับภาพลักษณ์ของพระองค์ ฉะนั้นถ้ามนุษย์ขาดพระเจ้าไปทุกอย่างก็จบสิ้น ฉะนั้นทุกอย่างต้องมีความสัมพันธ์กันอย่างยิ่งยวดนะครับ ฉะนั้นนี่เป็นตรรกะง่ายๆ เป็นตรรกะที่ว่าชีวิตเรานั้นมาจากพระเจ้าเราก็คืนให้กับพระเจ้า ฉะนั้นเป็นเรื่องปกติไม่ว่าเราจะสอนสัจธรรมอย่างไรในที่สุดเราก็ต้องมาลงเอยถึงเรื่องราวเรื่องนี้อยู่ดี ฉะนั้นหัวใจสำคัญที่สุดนั้นก็คือความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้เป็นเจ้านั่นเอง และเราสัมผัสพระเยซูเจ้าก็คือพระเจ้านั่นเอง พระเยซูคริสต์นั้นมาบังเกิดเป็นมนุษย์ เรากำลังเตรียม ที่จะรับเสด็จพระคริสตเจ้านั่นก็คือเราจะมีคริสต์มาสอีกแล้วนะครับ การเฉลิมฉลองคริสต์มาสนั้นเป็นธรรมล้ำลึกอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือเราสามารถสัมผัสพระเจ้าได้ที่เป็น มนุษย์แบบเรามนุษย์ดุจเรานี่เอง ฉะนั้นเราจึงเข้าใกล้ชิด องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ และพระองค์มาประทับอยู่ท่ามกลางเราจนทุกวันนี้ พระองค์ก็ยังประทับอยู่กับเรา โดยพระคุณของพระจิตนั้น เราก็ยังสัมผัสพระเจ้าได้ในทุกกรณี เราสัมผัสพระเจ้าจากพระคัมภีร์ไบเบิล สัมผัสพระเจ้าจากความรักต่อเพื่อนพี่น้องของเรา สัมผัสพระเจ้าในพิธีกรรม สัมผัสพระเจ้าที่จุดสุดยอดที่สุดนั้นสำหรับชาวคาทอลิก นั่นก็คือศีลศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็คือศีลมหาสนิทนั่นเอง นี่แหละจึงอย่าพลาดโอกาสนะครับที่จะ มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าณวันนี้จุดนี้พ่ออธิบายสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับ เป็นเรื่องทางเทววิทยา เป็นเรื่องแต่ว่าเป็นความจริงที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ทีเดียว ฉะนั้นวันนี้เราต้องปลุกจิตสำนึกมีความฮึกเหิมขึ้นมาในชีวิต เราต้องขยันหมั่นเพียรนะครับ อย่าลืมนะครับ เกียจค้านไม่ได้เลยนะครับ เกียจค้านนี่เป็นกลอุบายของซาตานที่มันหลุดออกมาจากขุมนรกแล้วมันจะมาหลอกลวงเราทำให้เราเกียจค้านทำให้เราเรียกว่าไม่อยากจะสนใจในพระวจนะของพระเจ้า เราใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในวันนี้นะครับ ก็อย่างน้อยตั้งคำถามคิดถึงพระเจ้าในทุกๆกรณี พระเจ้าผ่านมา ในชีวิตเราแต่ละวันนี่หลายครั้งนะครับ แต่คำถามก็คือเราจำพระองค์ได้ไหม เราจำพระองค์จากเพื่อนพี่น้องได้ไหม เราจำพระองค์จากเหตุการณ์ต่างๆได้ไหม เราหายใจอยู่ลมหายใจวันนี้เราขอบคุณพระเจ้าหรือไม่ แม้ว่าเราจะทานอาหารเราจะทำกิจการใดๆก็ตาม เราคิดถึงพระเจ้าอย่างไรนะครับ วันนี้ขอให้เราได้มีเจตนารมณ์อย่างดีในการคิดถึงอองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับ วันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณเช่นเดิมที่สำหรับพี่น้องที่ขอคำภาวนามามากมายทีเดียวนะครับ แล้วก็ประการแรกพ่อก็จะคิดถึงคนเจ็บคนป่วยก่อน บวกเพราะว่าบุคคลคนเจ็บคนป่วยนั้นมักจะสับสนในชีวิต มักจะตั้งคำถามมากมายทีเดียว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อจะภาวนาสำหรับไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่นะครับ หรือคน สูงวัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เวลาเราเจ็บป่วยเราเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บ มันจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราหยุดให้เราคิดให้เรารำพึงว่าเป้าหมายชีวิตของเรานั้นคืออะไรนะครับพ่อจึงภาวนาให้บุคคลเหล่านี้ แล้วก็สำหรับบางคนนะครับที่ขอคำภาวนามาในช่วงนี้เป็นพิเศษนั่นก็คือพี่มาริยากริติทัศนาภัทรากรกุลสำหรับคุณยอแซฟศักรินอังครัตนพิชัยนะครับและสำหรับยอแซฟทินกรกิจเจริญสำหรับลูซีอาสดชื่นสุภาพและอีกหลายต่อหลายบุคคลที่เดียวที่ขอคำภาวนาเข้ามาในวันนี้คนเจ็บป่วยแม้ว่าพ่อจะไม่ได้เอ่ยถึงนะครับในขณะเดียวกันพ่อก็ภาวนามิสาสุขสำราญแด่ผู้ที่มีพระคุณนะครับวันนี้ก็ยังคิดถึง ครอบครัว นะครับภูมิพาณิชย์นะครับของพี่แอลหรือพี่ มาริสาได้ขอคำภาวนาไว้นะครับก็ภาวนาให้และครอบครัว โขวิทูลกิจนะครับและรวมทั้งครอบครัวพรมงคลด้วยนะครับที่ได้ ขอคำภาวนามาขอพระเจ้าได้ ประทานพระพรพระสถานมากมายมามาตามที่เจตนารมณ์ที่ต้องการนะครับ และนอกนั้นพ่อก็ยังภาวนาสำหรับบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนและผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนทุกๆท่าน พรุ่งนี้เป็นวันฉลองนบุญแอนดรูนะครับวันนี้เราก็จบฟังพระวาจาพระเจ้า จากหนังสือวิวรณ์แล้วเราจะเริ่มต้น ปีใหม่ปีพิธีกรรมใหม่ของเรานะครับ และพ่อก็ยังภาวนาตามเจตนารมณ์ ที่สำคัญสำคัญนะครับโดยเฉพาะเพื่อสันติภาพของโลกเหล่านี้ และก็ยังมีสิ่งอื่นๆอีกมากมายที่พ่ออยากจะกล่าวถึงและวันนี้ก็พ่อจะต้อนรับ ผู้ที่มา แสวงบุญนะครับโดยเฉพาะผู้ที่กำลังมาสัมมนาเรื่องชีวิตครอบครัวนะครับประมาณสามร้อยห้าสิบท่านก็ขอบุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกริบบำรุงนั้นได้ผลักดันเราดลใจเราให้เราเป็นคนที่มีความเชื่อและมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นขอพระเจ้าประทานพรกับทุกคนนะครับอาเมน